ภิกษุทั้งหลาย ชรามรณะ เป็นอย่างไรเล่า ความแก่ ความคร่ำคร่า ความมีฟันหลุด ความมีผมงอก ความมีหนังเหี่ยว ความสิ้นไป สิ้นไปแห่งอายุ ความแก่รอบแห่งอินทรีย์ทั้งหลาย ในสัตตวนิกายนั้นๆ ของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น นี้เรียกว่า ชรา การจุติ ความเคลื่อน การแตกสลาย การหายไป การวายชีพ การตาย การทำกาละ การแตกแห่งขันธ์ทั้งหลาย การทอดทิ้งร่าง การขาดแห่งอินทรีย์ คือชีวิต จากสัตตวนิกายนั้นๆ ของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น นี้เรียกว่ามรณะ ชรานี้ด้วย มรณะนี้ด้วย ย่อมมีอยู่ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า ชรามรณะ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งชรามรณะย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งชาติ ความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งชาติ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ได้แก่สิ่งเหล่านี้ คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งชรามรณะ ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ในการใด ในการนั้นความรู้นี้ของอริยสาวกนั้นชื่อว่า ญาณในธรรม ธรรมญาณ ด้วยธรรมนี้อันอริยสาวกนั้นเห็นแล้วรู้แล้ว บรรลุแล้วหยั่งลงแล้ว และเป็นธรรมะอันใช้ได้ไม่จำกัดกาล อริยสาวกนั้น ย่อมนำความรู้นั้น ไปสู่นัยยะอันเป็นอดีตและอนาคตต่อไปอีกว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต ได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งชรามรณะ ได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ ได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทุกท่าน ก็ได้รู้อย่างยิ่งแล้ว เหมือนอย่างที่เราเองได้รู้อย่างยิ่งแล้วในบัดนี้ ถึงแม้สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต จักรู้อย่างยิ่งซึ่งชรามรณะ จักรู้อย่างยิ่งซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ จักรู้อย่างยิ่งซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ จักรู้อย่างยิ่งซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะก็ตาม สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทุกท่าน ก็จักรู้อย่างยิ่งเหมือนอย่างที่เราเองได้รู้อย่างยิ่งแล้วในบัดนี้ ดังนี้ ความรู้นี้ของอริยสาวกนั้นชื่อว่า ญาณในการรู้ตาม อนวยญาณ ภิกษุทั้งหลาย ญาณทั้งสองคือธรรมญาณและอนวยญาณเหล่านี้ ของอริยสาวก เป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ผ่องใส ในการใด ภิกษุทั้งหลาย ในกาลนั้น เราเรียกอริยสาวกนั้นว่า ผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทิฏฐิ ดังนี้บ้าง ผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทัศนะ ดังนี้บ้าง ผู้มาถึงพระสัทธรรมนี้แล้ว ดังนี้บ้าง ผู้ได้เห็นอยู่ซึ่งพระสัทธรรมนี้ ดังนี้บ้าง ผู้ประกอบแล้วด้วยญาณอันเป็นเสขะ ดังนี้บ้าง ผู้ประกอบแล้วด้วยวิชาอันเป็นเสขะ ดังนี้บ้าง ผู้ถึงซึ่งกระแสแห่งธรรมแล้ว ดังนี้บ้าง ผู้ประเสริฐมีปัญญาเครื่องชำแรกกิเลสดังนี้บ้าง ยืนอยู่จรดประตูแห่งอมตะ ดังนี้บ้าง ดังนี้แล